ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เรื่องที่คนไทยไม่อยากจะให้เกิดขึ้นมากที่สุดก็เกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าเพราะคนไทยกลัวที่จะสู้ หรือไม่มีกำลังพอที่จะเอาคืน แต่ว่าเพราะคนไทยรักสงบ จึงยอมที่จะปล่อยผ่านหลายๆเรื่องไปได้ ในวันนี้ค่ะ เพราะได้รวบรวมถึงสาเหตุและเหตุการณ์สำคัญที่แสดงให้เห็นว่าไทยรักสงบมากแค่ไหน 1. ไทยเป็นผู้ร่วมก่อตั้งอาเซียนค่ะ ไทยมีบทบาทสำคัญร่วมกับอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ ทำปฏิญาณกรุงเทพหรือปฏิญญาอาเซียน โดยมีจุดมุ่งหมายหลักก็คือการสร้างสันติภาพ เสถียรภาพ และความร่วมมือในภูมิภาค ให้ตั้งอยู่บนหลักการไม่แทรกแซงกิจการภายใน และเคารพอธิปไตยของกันและกัน ในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 ณ กระทรวงต่างประเทศกรุงเทพมหานคร ประเทศไทย ไทยจึงถือว่าเป็นทั้งประเทศผู้ร่วมก่อตั้ง และเป็นบ้านเกิดของอาเซียน แล้วก็ได้ผลักดันให้อาเซียนบรรลุความตกลงเรื่องสันติภาพและความมั่นคงทางการเมือง ในภูมิภาคอาเซียนหลายเรื่อง อย่างเช่น ปฏิญญาว่าด้วยเขตแห่งสันติภาพ อิสรภาพ และความเป็นกลาง หรือปฏิญญากัวลาลัมเปอร์ ปี 2514 ส่วนที่สัญญาว่าด้วยเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปีพุทธศักราช 2538 เป็นต้นค่ะ และหลังจากที่กัมพูชาได้เข้ามาเป็นประชาคมอาเซียนในปีพุทธศักราช 2542 เป็นประเทศสุดท้าย ไทยก็เริ่มเปิดให้มีเด็กจากประเทศในอาเซียนที่ไม่ได้มีสัญชาติไทย สามารถเข้ามาเรียนในสถาบันการศึกษาได้อย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช 2548 โดยมองว่าเด็กที่อายุไม่เกิน 18 ปี ที่อยู่ในเขตอำนาจของรัฐไทย ต้องได้รับการคุ้มครองอย่างเท่าเทียมกัน โดยห้ามเลือกปฏิบัติ เพราะเหตุเชื้อชาติ สีผิว ภาษา ศาสนา ตามนโยบาย Education for All ค่ะ ไทยจึงเป็นศูนย์กลางที่แสดงให้เห็นถึงความต้องการสันติภาพระหว่างประเทศ พร้อมทั้งสนับสนุนด้านการศึกษา การรักษาให้กับผู้คนอย่างเท่าเทียมกัน และไม่มีท่าทีที่จะปฏิเสธอย่างแข็งกร้าวต่อคนรอบข้าง หรือว่าประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใดค่ะ 2. ไทยผลักดันสันติภาพบทบาททางพระพุทธศาสนาค่ะ ในช่วงปีพุทธศักราช 2500 ค่ะ ในช่วงเวลานั้น ไทยก็คิดการใหญ่ โดยริเริ่มจากการสร้างพุทธสถานที่มีชื่อว่าพุทธมณฑล เพื่อจะใช้เป็นศูนย์กลางทางพระพุทธศาสนาในการทำกิจกรรมต่างๆของชาวพุทธทั่วโลกค่ะ และได้มีการวางโครงการและระดมทุนเพื่อจัดสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2495 ซึ่งถือเป็นก้าวแรกค่ะที่ทำให้ไทยได้มีบทบาททางด้านของสันติภาพมากขึ้น ผ่านการเป็นศูนย์กลางพระพุทธศาสนา จึงเป็นเหตุให้วันวิสาขบูชาในปีพุทธศักราช 2548 ผู้นำพุทธศาสนา นานาชาติ ทั้งมหายาน และเถรวาทจากทั่วโลกค่ะ ได้ประชุมร่วมกันในประเทศไทย และมีมติเป็นข้อตกลงร่วมกัน 7 ประการ ในอันที่จะส่งเสริมความเข้าใจและความร่วมมือ ระหว่างนิกายต่างๆในพระพุทธศาสนา และการสร้างเครือข่ายทางพระพุทธศาสนา รวมทั้งให้จัดฉลองวันวิสาขบูชาโลกในประเทศไทยต่อไป โดยมีพุทธมณฑลเป็นศูนย์กลางพุทธศาสนาของโลกค่ะ ซึ่งก็ทำให้ไทยค่ะ ได้มีบทบาทในกิจกรรมพระพุทธศาสนาระดับนานาชาติเพื่อสันติภาพ ผ่านการส่งพระธุดงค์ไปเผยแผ่ธรรมในต่างประเทศ การจัดประชุมพุทธศาสนานานาชาติ และรวมถึงการสร้างวัดไทยในต่างแดน อย่างเช่น วัดไทยพุทธคยาในอินเดียค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของการเผยแผ่สันติธรรมสู่นานาชาติ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการขยายแนวคิดสันติภาพจากระดับนานาชาติสู่ระดับโลก ทำให้เห็นว่าค่ะ แม้ไทยจะมีความไม่สงบภายใน แต่ไทยก็ยังมีการผลักดัน กิจกรรมสร้างความสามัคคี และความสมานฉันท์อย่างต่อเนื่อง เพื่อถ่วงดุลความขัดแย้งในสังคม วัดสำคัญหลายแห่งค่ะ มีบทบาทในการสร้างสันติภาพอย่างเด่นชัด เช่น วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ วัฒนธรรมและประเพณีไทยหลายอย่างยังสะท้อนแนวคิดสันติภาพด้วย อย่างเช่น เทศกาลสงกรานต์ที่เน้นการขออภัย การขอโทษ และการให้อภัยกัน ประเพณีลอยกระทงที่เป็นพิธีกรรมขอขมาต่อพระแม่คงคา และการปล่อยวางความโกรธแค้น ประเพณีเข้าพรรษาที่เน้นการสำรวมกาย วาจาใจ และการปฏิบัติธรรมเพื่อสันติภาพภายใน เหล่านี้ค่ะทำให้เห็นว่าในกิจวัตรประจำวันของคนไทยส่วนใหญ่ ล้วนเป็นไปเพื่อการละทิ้งความโกรธ และมุ่งสู่ความสงบของคนในชาติ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน 3. ไทยมีประวัติศาสตร์ที่ยอมเสียได้เพื่อลดการปะทะ หนึ่งในเหตุการณ์สำคัญค่ะที่แสดงให้เห็นถึงปรัชญาความรักความสงบของไทยคือ รศ. 112 หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Franco-Siamese Crisis ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือว่ารัชกาลที่ 5 โดยเริ่มต้นเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2436 ค่ะ จักรวรรดิฝรั่งเศสได้อ้างสิทธิเหนือดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง และส่งเรือรบบุกเข้าปากน้ำเจ้าพระยา เกิดการปะทะที่เรียกว่า เหตุการณ์ปากน้ำ ซึ่งทำให้ไทยต้องสูญเสียทหารกว่า 500 นาย ในขณะที่ฝรั่งเศสได้สูญเสียเพียงแค่เล็กน้อย ซึ่งแม้จะเผชิญกับเหตุการณ์รุกรานและเสียชีวิตของทหาร แต่รัชกาลที่ 5 ค่ะ พระองค์ทรงเลือกใช้ยุทธศาสตร์ทางการทูตและการเจรจาประนีประนอม แทนที่จะเลือกการใช้กำลังทหารในการต่อต้านโดยตรง พระองค์ทรงตัดสินพระทัยยอมเข้าสู่เงื่อนไขของฝรั่งเศส โดยต้องสละดินแดน จ่ายค่าปรับ และยินยอมให้ฝรั่งเศสยึดเมืองจันทบุรี พร้อมกับปฏิบัติตามเงื่อนไขอื่นๆ ที่เสียเปรียบค่ะ แต่สามารถรักษาเอกราชและความสงบส่วนใหญ่ของประเทศไว้ได้ การตัดสินใจนี้ค่ะไม่ได้เป็นเพียงแค่การยอมแพ้ แต่เป็นกลยุทธ์ระยะยาวที่ชาญฉลาด ซึ่งหลังจากวิกฤตการณ์นี้ค่ะ รัชกาลที่ 5 ได้ทรงเร่งปฏิรูปประเทศ ทั้งระบบบริหาร ระบบศาล ระบบราชการ และการพัฒนาเศรษฐกิจ เพื่อปรับตัวให้ทันต่อโลกตะวันตก และลดโอกาสที่จะถูกครอบงำโดยมหาอำนาจ แนวทางนี้ค่ะไม่ได้จำกัดอยู่ในเหตุการณ์รศ.112 เพียงเท่านั้น แต่ว่าไทยก็ยังใช้วิธีการเดียวกันในการจัดการข้อพิพาทอื่นๆ อย่างเช่น วิกฤตการณ์กับอังกฤษเรื่องของพรมแดนจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ไทยเลือกเจรจาและหาทางสายกลาง เพื่อรักษาเอกราช แม้จะต้องเสียพื้นที่บ้าง แต่หลีกเลี่ยงสงครามที่อาจสร้างความเสียหายรุนแรงที่ตามมา ซึ่งนี่ก็เป็นตัวอย่างของพระปรีชาสามารถของรัชกาลที่ 5 ค่ะ ที่ท่านเลือกใช้ยุทธศาสตร์ทางการทูตและการเจรจาประนีประนอม ไม่เลือกใช้กำลังทหารในการต่อต้านโดยตรง แต่เลือกที่จะเก็บรักษาอธิปไตยและปกป้องประโยชน์ของประเทศชาติ ดังคำกล่าวที่ว่า ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็อาจจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ไทยเรารักสงบมาจนถึงทุกวันนี้ แม้จะต้องเจอกับเหตุการณ์การยั่วยุจากภายนอกหลาย ๆ ครั้งก็ตาม ก็ต้องมาติดตามกันค่ะว่า ความรักสงบของไทยจะทำให้ทั่วโลกได้เข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันที่ไทยต้องเจออยู่ได้เมื่อไหร่